แต่วันสวยสจิบมนุษย์เพิ่งมีวันนี้สวยสจิบบอกว่าของกันไม่มีโอ้ยดิ่งจัดจัดเงินเดือนหมดแล้วโอ้โหมามากันยาวๆสุนเดไม่มีปลาทั้งเต็มคำต้องซื้อถูแมวและใจในลุงยามหวังไว้ว่าจะตายไม่กี่วันเงินเดือนต้องมาเติมใหม่ แต่วันสวยสจิบตากงเพิ่งมีวันนี้ดวงต้องชิบเพราะว่าของเงินไม่มีต้องโคนหนักหนักปลาทูหมดแล้วโอ้โหสวบหน้าเป็นรอยยาว ซุนเดไม่มีปลาทั้งเต็มคำต้องซื้อถูแมวและใจนี่ลุงยามหวังไว้ว่าจะตายไม่กี่วันเงินเดือนต้องมาเติมใหม่ เมียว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  แต่วันสวยสจิบมนุษย์เพิ่งมีวันนี้สวยสจิบบอกว่าของกันไม่มีโอ้ยดิ่งจัดจัดเงินเดือนหมดแล้วโอ้โหมามากันยาวๆสุนเดไม่มีปลาทั้งเต็มคำต้องซื้อถูแมวและใจนี่ลุงยามหวังไว้ว่าจะตายไม่กี่วันเงินเดือนต้องมาเติมใหม่ แต่วันสวยสจิบตากงเพิ่งมีวันนี้ดวงต้องชิบเพราะว่าของเงินไม่มีต้องโคนหนักหนักปลาทูหมดแล้วโอ้โหสวบหน้าเป็นรอยยาว ซุนเดไม่มีปลาทั้งเต็มคำต้องซื้อถูแมวและใจนี่ลุงยามหวังไว้ว่าจะตายไม่กี่วันเงินเดือนต้องมาเติมใหม่ เมียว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